ตกใจครับเพราะว่ายังไม่ค่อยเร่งนะครับ
เหรอ รู้ไหมว่าเป็นเป็นขึ้นไปเป็นรองเขา
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ราคาไม่รู้นะ
ครับราคาไม่รู้เลยครับ
แต่ว่ายังไม่เร่ง
ยังไม่ได้เร่งครับ ยกหนึ่งสองก็ไปเรื่อยๆก่อนครับ
อ๋อตามเกมเนี่ยคือไปเรื่อย
ครับเขาไปเรื่อย
พอขยับแล้วนี่เป็นไงบ้างอ่ะยกสาม
ๆพอยกสามมาลูกพี่บอกให้เร่งอัดหน่อยหน่อยนี้นะครับก็
เออ โอ้
ไปเลยครับ
โอ้ยไปเลยนี่หมายหมายถึงว่าฉายเป็นชุดๆเลยนะยิ่งกว่าพระจันทร์
ใช้เลย ใช้
เต็มที่เลยท่านประธานถามไปเรื่อยๆถามไป
ฉายอีก เออ
ครับ
เรื่อยๆ
โอ้ไม่ส่งซิกรองออสเลย
ครับ
เอาพงศิริวันนี้ชนะสวยงามเลยวันนี้โชว์โชว์ฟอร์มสวยงามเลย
ครับก็ ครับ
เออก่อนชนะไฟต์นี้เนี่ยเป็นไงบ้างก่อนก่อนชนะไฟต์นี้
ก่อนที่ชนะไปนี่ก็ซ้อมมาตลอดนะครับ
เออไม่ไม่ไปสะดุดอะไรใครไหมชนะกี่ครั้งกันเนี่ย
ไม่ ชนะสอง
สอง
แพ้ชนะแล้วก็มา
ชนะวันนี้
ชนะปินลาดิน แล้วก็ชนะอันนี้ก็สองครับ
อ๋ออ๋อ สองแล้ว
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำเร็จโอ้เดี๋ยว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 เท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ เท่าไหร่ครับน่ะ
อาชีพอาชีพอาชีพ
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งครับ
โอ
ใครให้ครับ
อาชีพห้นึ่งอาชีพหนึ่งแสนนะครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ใครให้ฮะ
นี่แค่เป็นรองสิบ
หนึ่งแสนครับ
ก็มี
เป็นรองสิบเอ็ดแปดเลยนะ
เสียไกลห้าหมื่น เสียไกลห้าหมื่นครับ แล้วก็
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
แล้วก็
เยอะอยู่ครับ
ใครอีก
พี่พี่คิมอ่าก๊อฟแปดริ้วสามหมื่น
อ่าสามหมื่น
แล้วก็พี่ตากระนวลสองหมื่น
นี่จะ
โอ้เป็น
แล้วก็ป๋าบนหมื่นหนึ่ง
เป็นรอง นี่จะเป็นรองสองหนึ่งไม่รอดสองแสนอ่ะ
เป็นแสน แสน
นี่เป็น
ครับ
เป็นแสนหนึ่งนะ
รองสิบเอ็ดแปดเอง
ครับก็
เสียไกลอาชีพล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วครับสองหมื่น
ครับก็
โอเค
ครับแล้วก็เอามาเก่าใหม่ห้าหมื่น
เอา เอาเอางี้ดีกว่าสรุปทั้งปีเนี่ย เป็นไงบ้างเราพอใจฟอร์มการชกเรามากน้อยแค่ไหนเนาะ
ก็พอใจอยู่ครับ เพราะว่า
เออ
เอ่อ ยังไงล่ะ
มีอะไรคาใจไหมคาใจใครไหมหรืออะไรยังไงมีไหม
ก็ ไม่ครับเพราะว่าครับ
ไม่มีนะ โอ้ก็ไปสู่ปีปีปีหน้าได้อย่างสดใสเลยนะ
ปีหน้าก็ ครับ ก็จะทำเต็มที่ครับ
อ่า อ่าปีหน้านี่ตั้งเป้าไง
ก็ก็ไปเรื่อยๆครับอาศัย
มีอยากอยากได้แชมป์ไหม
ก็อยากได้แชมป์นะครับ
รุ่นไหนรุ่นไหน
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองนะโอ้เอาเอา
ก็ว่าทำได้ต่ำสุดก็ร้อยยี่สิบสอง
อ่าประมาณนี้เนาะอ่าก็มีโอกาสนะ
ครับ ถ้ามีโอกาสก็ครับ
ปี ปีหน้า
ปีหน้าครับ
ปีหน้าปรับฟ้าใหม่เนาะ
ครับฟ้าใหม่ก็
เอาเราอยากจะบอกอะไรก่อนอ่าส่งท้ายปีให้กับแฟนมวยหน่อยเอาบอกได้เลยครับขอบคุณใครบ้างอะไรไง
ครับก็ ขอบคุณเสียคิวโชควิทยาแล้วก็
อ่า
ท่านสุทัศน์ภูพรม่วงแล้วก็สสต้อยครับที่สนับสนุนครับ
เออ ครับผม อ่า
เพราะว่าปีหน้าก็ฝากติดตามเลยครับ
อ่า
ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก แต่ก็ตั้งใจครับ
โอ้โหไม่เก่งแต่ตั้งใจคำ
ปีหน้านี่
ใช่
ปีหน้านี่
ว่าตั้งใจ
ใช่ใช่
จะเอาฉีดเท่าไหร่ดีน้องชายปีหน้าจะเอาฉีดเท่าไหร่ดี
นี่ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอาชีพล้วนแล้วครับผม
เออ
ก็ไฟละแสนก่อน
ไอ้ยา
เอาเอาเดี๋ยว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 
โอเคอาชีพร่วมมาครับตอนนี้
โอ้เอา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 ยินดีด้วยนะยินดีด้วยแล้วกันยินดีด้วยยินดีด้วย
โอเคก็ยินดีกับน้องชายก็ด้วยครับ เจ้าพงศิริ
อ่าเอายินดีด้วยยินดีด้วยอ่า
ผมดูแล้วนักมวยไม่